สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แชร์ ประเด็นการ รับมือกับสายทวงหนี้ของไฟแนนซ์นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า คำลวง จะเล่าเรื่องคำลวง คำขู่ ซึ่งไม่ได้มี บทบาทไม่มีอิทธิพลใดๆที่จะ มากดดันให้เราต้อง เสียใจ ผิดหวังนะครับ กังวล ได้แก่พวกที่โทรมาทวงหนี้หลังที่จากเขายึดรถแล้วเขาให้ไฟแนนซ์เอาไปขายทอดตลาดนะ เขาก็จะมีคนมาทวงหนี้ ก่อนฟ้องเช่นบอกว่าจะให้ เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ อย่างเงี้ยอันนี้เป็นคำลวงถ้ายังไม่ฟ้องไม่มีคำพิพากษา เขาไม่ไปหรอกนะครับสองบอกว่า จะให้เจ้าที่บังคับคดีไปถ่ายรูป ไม่มีถ้าศาลพิพากษาไม่มีการถ่ายรูป สามจะทำฟ้องเป็นคดีอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์ อันนี้ก็เป็นคำลวงนะครับ เพราะ คดีที่กรณีที่คืนรถไฟแนนซ์ไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คดีทำให้เสียทรัพย์ นะแม้คุณจะขายขาดราคาก็ตามนะพวกนี้เราต้องรู้ให้ทันอย่าไปเครียดนะครับเจอคำทวงแบบนี้ยิ้มเข้าไว้แล้วก็ตอบเขานิ่มๆว่าให้ฟ้องมาเลย